กล้ามเนื้ออ่อนแรง
คือดวงตาพี่คือมันไม่ง่วงแล้วอะครับ
ที่ทุกคนถามหมดเลยคือว่าเจ็บไหม เราก็บอกว่าไม่มีเจ็บไม่มีปวดไม่มีบวม นอนหลับตื่นมาก็สวยเลยค่ะ แน่ใจวางใจในทีมงานแพทย์ทุกท่านด้วยค่ะ
ผมเข้าใจถูกไหม
อันอันไหนอันไหนรูปก่อนทำพี่
อันนี้ค่ะ
เป็นไงมันมันต่างไหม
เดี๋ยวนี่เก็บหมดกันแล้ว เดี๋ยวงงเดี๋ยวงงอ่ายังไงนะพี่
อืม เอาเป็นรูปคนอื่นหรือเปล่าหยิบหยิบผิดหรือเปล่าคะ
เปลี่ยนเยอะ
ถูกไหมอันนี้อันนี้มันก่อนทำใช่ไหม
ใช่
ทำไมมันตาเป็นยังไงอะครับก่อนทำ
รู้สึกว่าตาก็ตามันห้อย กล้ามเนื้ออ่อนแรง
อืม
อ๋อ ดูง่วงๆเหรอ
อันนี้นี่คือพี่ทำตาแบบว่าคือปกติเลยใช่ไหม คือลืมตาปกติเลยใช่ไหมพี่รูปเนี้ย
ใช่
อ๋อมันก็จะดูเหมือนแบบง่วง
พอเราได้มาถ่ายรูป มาดูรูปของเราที่เราได้ถ่ายแล้วอะเรารู้สึกว่าเราไม่โอเคกับภาพที่เราจะเอาไปโชว์ลงเฟซหรือว่าเอาไปอวดคนอื่น มันก็เลยเกิดความไม่สบายใจ
ๆคือพี่ทำอะไรไปบ้าง
กล้ามเนื้ออ่อนแรงตาค่ะ
ทำตากล้ามเนื้ออ่อนแรง
ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็ได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้ว หลังจากที่ได้มาสัมผัสที่นี่แล้วอะ
อืม
รู้สึกอบอุ่น รู้สึกว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนให้การต้อนรับดี แล้วก็เห็น เห็นทุกคนที่มาที่เนี่ยทำ facelock กัน facelock กัน เราก็ทำไมทุกคนต้องทำ ทำไมทุกคนมาที่นี่ทำแต่ facelock ก็เลยกลับไปคิดว่าเราจะเพิ่มหน้าของเราให้สวยอีกนิดนึง แล้วก็มาทำ facelock
คือดวงตาพี่คือมันมันไม่ง่วงแล้วอะครับ
ไม่ง่วงค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วการดึงหน้าเนี่ยก่อนทำพี่แบบคิดว่าตัวเองมีปัญหายังไงบ้างครับ
อ่าดึงนะคิดว่าอ่าบริเวณช่วงนี้มันหย่อนคล้อยแล้วก็ด้วยตรงนี้หมดเลยค่ะ
อืมครับ
ก็คิดว่าในเมื่อตาเราสวยแล้วเนี่ย แล้วตรงเนี้ยมันยังอยู่อ่ะ
อืม
เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เพิ่มอีกนิดนึง ที่ทุกคนถามหมดเลยคือว่าเจ็บไหม เจ็บมากไหม เราก็บอกว่าไม่เจ็บอะไรเลย ไม่ไม่มีเจ็บ ไม่มีปวด ไม่มีบวม นอนหลับตื่นมาก็สวยเลยค่ะ
เป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอพี่
ใช่ค่ะ ใช่
คือพูดกัน หลายคนมากเลยนะพี่ที่คือที่สัมภาษณ์มาเนี่ยว่ามันไม่เจ็บไม่บวมคือมันจริงๆใช่ไหม
จริงค่ะ ไม่เจ็บ
จริง
ไม่บวม
อืม
ทำมาตื่นนอนมาก็โอเคค่ะ แล้วก็พอสายๆเที่ยงๆก็มาล้างแผล ล้างแผลเสร็จก็กลับบ้าน
ครับ ครับ
ก็ไปใช้ชีวิตที่บ้านได้ตามปกติ อยากทำอะไรก็ทำ
ครับอันไหนผมขอดูแผลดึงหน้าหน่อยได้ไหมว่ามันเป็นยังไงบ้างตอนนี้กี่เดือนนะครับถ้าดึงหน้า
ตอนนี้ประมาณวันที่ทำรู้สึกจะสามเดือนกว่าแล้วค่ะตั้งแต่ที่ทำมาใช่
สามเดือนกว่า ตรงไหนครับ
อ่ามันจะเป็นการเย็บผ่าตัดแนวนี้ลงมาเลยค่ะ มาอยู่ตรงช่วงนี้เลยนะคะ ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะ
อืมเนียนเลยอีกข้างหนึ่งครับ
อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ ทุกอย่างสวยตึงเป๊ะมากค่ะ
เป็นยังไงบ้างใบหน้าเรารู้สึกเป็นไงความรู้สึกใบหน้าตอนเนี้ยมันกระชับมันตึงมันยังไงครับ
รูขุมขน เล็กลง ใบหน้าเรียว แล้วก็รู้สึกผิวหน้าเรา
อืม
ดูดีขึ้นเยอะค่ะ ด้วยความคิดส่วนตัวนะคะว่าตอนนี้คลินิกเกิดขึ้นมากมายทางด้านความสวยความงามด้วยเทคโนโลยีต่างๆ แต่ชื่อเสียงของทางนี้ทำให้เรากล้าตัดสินใจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราคิดว่าเราต้องมาทำที่นี่ แล้วพอเราได้มาสัมผัสครั้งแรก เราได้รับการต้อนรับการดูแลจากเจ้าหน้าที่ทุกท่านด้วยความน่ารักมาก ทั้งที่เรามาครั้งแรกแต่เรารู้สึกอบอุ่น แล้วการทำการทำตาหรือทำหน้าเนี่ย มัน มันเป็นอะไรที่ทุกคนต้องกลัว แล้วทุกคนคาดหวังว่าทำแล้วต้องออกมาสวย แต่ในใจทุกคนก็จะต้องค้านว่า ทำแล้วมันจะสวยอย่างที่เราคิดไหม เพราะฉะนั้นการที่เราทำคลินิกตรงนี้ ทำให้เราเกิดความมั่นใจว่า เราต้องสวยค่ะ เราเลยตัดสินใจมาที่นี่ค่ะ
คือมั่นใจและวางใจ
มั่นใจแน่ใจวางใจในทีมงานแพทย์ทุกท่านด้วยค่ะ